สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีวันที่ 14 เมษายน 14 โอ้ย 14 เมษายน 2568 ครับพี่น้อง มื้อนี้พาครอบครัว พาพี่น้องมาเฮ็ดต้นดอกเงินพี่น้อง เพื่อสินำไปถวายทางวัดบ้านโนนมะคำ วัดสง่าอรุณ บ้านโนนมะคำ ตำบลธัญญา อำเภอกมลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์ แต่ว่าที่ตั้งต้นอยู่ตอนนี้ก็คืออำเภอจังหารพี่น้อง ตำบลยางใหญ่ บ้านยางใหญ่ จังหวัดร้อยเอ็ดพี่น้อง ก็สิได้นำต้นที่พ่อแม่พี่น้องหรือว่าลูกหลานนะพี่น้อง เพิ่นร่วมทำบุญมาทางบริษัทมิตรภาพโมแอนโลโก้ เพิ่นแจกซองเนาะ เอาซองไปแจกก็ใส่ทำบุญร่วมกันมา เป็นต้นบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง กำลังใส่ไม้ก็เบิดแล้ว
ใหญ่เด้
ต้นใหญ่พี่น้อง ขออนุโมทนาบุญกับสุผู้สุคนเด้อ ผู้ใดร่วมบุญร่วมถวายเงินมา เป็นปัจจัยมา ผู้ละ 100 ผู้ละ 20 30 บาท ก็เป็นบุญกุศลเบิดละพี่น้อง ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรง ร่ำๆ รวยๆ สุคนเด้อ ผู้ใดเฮ็ด
นี่ก็คือหวยสุคนเด้อ
พี่น้อง นี่ล่ะ จักหน่อยหนึ่งเฮาก็สิได้เดินทางไปกาฬสินธุ์พี่น้อง ก็
ติดแม็กบ่วะ ติดแม็กอ้อม
เอาไม้มีอีกอันมาได้ดิวะ เบิดแล้วบ่
ไม้หมดแล้ว สองมัดหมดแล้ว ป้าคือเร็วหลาย
บ่มี เอานำป้าติ๋มบ่มีวะ
อันนี้แหละ เล่าเขามามัดเดียว
ป้าติ๋ม ป้าติ๋ม ไม้เบิดแล้วบ่ ไม้อันนี้เบิดแล้วบ่ เนาะ ไม้บ่พอพี่น้อง
เอาอันนี้ เอาเตา เอาหนีบน้ำนี่ ห้อย ห้อยเอา บ่ เฮาหนีบเอา เจ้าหนีบ หนีบ หนีบ หนีบอ้อมมันสิแม่มันย่อยแม่
อยากให้มันได้หลายๆ มา
ก็ยังว่ากันหนีบหอยมันก็หลายเป็นตัว เจ้านี่จะเฮ็ดหอยว่านี่ก็ได้
มีแม็กบ่ ครับพี่น้อง ไม้บ่พอพี่น้อง ศรัทธาหลาย ศรัทธาแรงกล้าหลายแฮง
มีก็หลายแล้ว เอาแหนบกันนี่ละ
เพิ่น
เอาใส่ต้นละสองอัน
เฮ็ดบุญเฮ็ดทานมาหลายคนพี่น้อง ไม้สวรรค์บ่พอ ก็บ่เป็นหยังนี่ใส่นำกันพี่น้องเนาะ ได้บุญคือกัน เฮาก็อยากให้ต้นมันสวยงามเลยพี่น้อง ก็เลยอยากเฮ็ดพุ่มใหญ่ๆ แน่
ต้นใหญ่ มันธรรมดาเด้
โอ้ อนุโมทนาสาธุนำเด้อ ทีมงานมิตรภาพสุผู้สุคนก็ได้ เพราะว่าไปละ อนุโมทนาสาธุบุญนำกัน ได้บุญได้กุศลนำกันได้หลาย เงินทุกบาททุกสตางค์นี่เข้าวัดเบิดละพี่น้อง บ่มีการหักค่าใช้จ่ายหยังทั้งสิ้นละเนาะ ขอบคุณศรัทธาสุผู้สุคน ร่ำๆ รวยๆ ปีใหม่ไทยปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่งพี่น้องก็ได้เฮ็ดบุญนำกัน
คนพิรัตนี่ใครวะ
ฮะ
คนพิรัตนี่ใคร
อันไหนก็
เนี่ย คนพิรัตอันนี้ชื่อใคร
อ๋อ บักรัด อันนี้มันของมัน ของอันนั้น เอ้า อ๋อ ของบักพดตัวนี้ บักพด บักพดบ่ได้ใส่เขาละมั้งเนี่ย
เดี๋ยวมันจ่มอยู่ มันทวงเขา มือมาใส่ช้อนให้เขาบัก
มันรวมมาใส่นี่แหม
เออ โอนให้มันติ
มันมาอยู่บักกันโพดอัน บอกสองมื้อแล้วบ่โอน เอาซองใหม่
มันลืมแล้วมั้ง
บอกมันเอาพี่ซอง
ซองมันมาปนกันในนี่ดิ
เอามาวางไว้จั่งใด
มันเอามาวางไว้
มันก็ถามหาอันนี้
แล้วก็แล้วดอก
เดี๋ยวว่าเอา
สิลืมเงิน ลืมซื้อ
ฝนมืดมา
ต้นก็ได้พอสมควรพี่น้อง ตามกำลังศรัทธาเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดส่ำใดก็ได้บุญคือเก่าล่ะพี่น้อง อยู่กับศรัทธา อยู่กับไอ้เจตนาเฮาพี่น้อง เจตนาเฮามีความบริสุทธิ์อยากเฮ็ดบุญเฮ็ดทานก็เท่าใดก็ได้บุญได้คือกันนะพี่น้องเนาะ เฮ็ดน้อยหลายก็ได้คือกัน ขึ้นอยู่กับเจตนา อยู่กับศรัทธาพี่น้อง การทำบุญเนาะ
บักนี้อีกนะ บักนี้ก็บ่มี มีแต่ซองอันนี้
บ่ จีกไปแล้วเด้ เนี่ยครับพี่น้อง ประเพณีบ้านเฮาเนาะ
ทับไว้ ไปเอาหยังทับไว้
เอาขวดเบียร์แม่มา เอามานอนขวางไว้นี่ เออ นั่น เออ นั่นน่ะ นี่ บ่ไปไสมานี่ ประเพณีทางภาคอีสานเฮาพี่น้อง ก็เวลามีบุญมีทานก็สิเฮ็ดต้นผ้าป่ามาถวายมาร่วมบุญนำกัน ปีใหม่สงกรานต์ก็สิเฮ็ดนี่ล่ะพี่น้อง เพื่อได้สืบสานประเพณีเนาะ รุ่นลูกรุ่นหลานเกิดได้ใหญ่มาก็สิเกิดไปได้ใหญ่รุ่นก็สิได้เฮ็ดเดินตาม แล้วก็สิเฮ็ดเป็นแบบเป็นอย่างไว้ให้ลูกให้หลานเบิ่งพี่น้อง
ต้นใหญ่
เวลานั่นก็สิได้ถือว่าเป็นการ
2,000 กว่า
เฮ้ย
สอง 3,000
3,600 3,600
เออ ยอดก็ 3,000 กว่าบาทละพี่น้อง ก็ตามกำลังศรัทธาเนาะ ก็ต้นน้อยต้นใหญ่ก็บ่ว่ากัน ได้ไปโฮมกันอยู่วัดพุ้นล่ะพี่น้อง บ่ว่าหลายสาย หลายสาย หลายไอ้ต้นเนาะพี่น้อง มาร่วมกัน ก็มื้อแลงสิไปทำการแห่เด้อพี่น้อง อยู่ทางกาฬสินธุ์เนาะ เพิ่นสิเฮ็ด
ของแม่น้อย ของแม่น้อย
เพิ่นสิแห่ไอ้อัน
แม่น้อยของเรานั่นน่ะ บ่ มันบ่พอ
แห่ไอ้
เสียไปโลดแล้ว
เพิ่นสิแห่ไอ้รถ มีรถแห่พี่น้องอยู่กาฬสินธุ์พุ้นล่ะ เดี๋ยวไปม่วนนำกันเด้อพี่น้องเด้อ อาจสิเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้อง เพราะว่า อยู่คนละบ้านพี่น้อง มื้อนี้ก็ทางนี้บ่มีบุญดอกพี่น้อง เพิ่นวันที่ 15 วันย่างไงก็เฮาก็จั่งสิได้ต้นอีกต้นหนึ่งไปถวายคือกันพี่น้อง แบ่งกันไปเนาะ มื้อนี้กาฬสินธุ์พี่น้อง ไปเลยติล่ะ อาบข้าวเดียวก่อนตัว อาบข้าวเดียว อาบแล้วก็ได้ไปเลย ครับพี่น้อง ครับ อนุโมทนาบุญนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดได้ร่วมบุญร่วมทานมาก็ขออนุโมทนาบุญ ขอให้ได้บุญได้หลาย ขอให้สุขภาพแข็งแรง ปีใหม่ไทยก็ขอให้พ้อแต่สิ่งดีๆ เด้อ คิดสิ่งใดสมความมุ่งมาดปรารถนาเด้อ วันที่ 16 เนี่ยก็ให้ได้รางวัลได้ใหญ่ๆ รางวัลที่ 1 สู่คู่สู่คน พี่น้อง ปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่ง นี่ดอกไม้ อ่ะ ใช่นะ
เขียบ
มันต้องดอกคูณ เอาดอกนี้ก็ได้ นี่พี่น้อง เอามาจากไหนนะ พูนๆ อยู่แม่นลุงเว้ย เออ มาอีก มาอีก นั่นละ บ่ ดอกเจ้านี่ละ เหลืองงามนี่ เอามาประดับประดาเพิ่นแน่ เดี๋ยวจังใส่ก็ได้ลุงเว้ย ให้ซั่น เอามาก่อน เอามาก่อน เด็ดแล้ว บ่เป็นหยัง เอามาก่อน <laughs> เอ้ย หยัง หยังประดับประดานี่ล่ะพี่น้อง มันก็ได้บุญ เฮ็ดเฮาเฮ็ดให้เพิ่นให้สวยงามพี่น้อง นี่เวลา เดี๋ยวจังเด็ดใส่อีกทีนึง นี่เฮาก็จะได้บุญ เนี่ย สวยงามพี่น้อง โอ้ย ตัว บ่ธรรมดา บ่ธรรมดา ประเพณีอีสานบ้านเฮาพี่น้องก็สิ ก็เฮ็ดกันมาตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่รุ่นพ่อใหญ่แม่ใหญ่พุ้นล่ะพี่น้อง ตั้งแต่โบราณเพิ่นพาเฮ็ดเนาะ เฮ็ดบุญผ้าป่า บุญนั่นบุญนี่ ฮอดตกลูกตกหลาน ฮอดรุ่นเจ้าของก็ได้เฮ็ดสืบทอดกันไปพี่น้อง หลังจากต่อนี้ไปก็สิเป็นลูกรุ่นละ เป็นรุ่นลูกรุ่นหลานพี่น้อง ไปทำมาหากินทางกรุงเทพฯ กรุงไทย ทางเมืองหลวงพุ้นละ ได้เงินได้ทองมาก็มาบำรุง ทะนุบำรุงวัดวาบ้านเจ้าของพี่น้อง ส่งเสริมพระพุทธศาสนา รักษากันต่อไปพี่น้อง เพื่อสิได้สืบสานให้ลูกให้หลานได้รู้จักเนาะพี่น้องเนาะ มันก็เป็นการธำรงศาสนาอีกแบบหนึ่งพี่น้องเนาะ วัดวาหั้นบ่มีญาติโยม บ่มีผู้อุปถัมภ์ ญาติโยมก็สิ วัดวาก็อยู่บ่ได้ จั่งว่าล่ะพี่น้อง มันทุกอย่างมันก็ต้องพึ่งพาอาศัยกันเนาะ น้ำพึ่งเรือ เสือพึ่งป่า เพิ่นว่า ก็คอยกันอนุรักษ์ คอยกันทะนุบำรุง ส่งเสริม แล้วก็ประพฤติปฏิบัติ ให้ศาสนาพุทธเฮาอยู่ได้โดนๆ เนาะพี่น้องเนาะ ปีนี้ก็ปี 2005 แล้วเนาะพี่น้อง ก็พอมา 2,000 กว่าปีแล้วพี่น้อง มาก็สืบสานต่อไปพี่น้อง เกิดมาได้พ้อ ศาสนาพุทธเฮาก็ถือว่าบุญวาสนาแล้วพี่น้องได้ทำบุญทำทานได้แจกบุญแจกทาน ได้ สละความตระหนี่เหนียวแน่น สละเพื่อให้เฮาเป็นคน มี เขาเอิ้นหยังล่ะมีบุญมีบารมีนะพี่น้องเนาะการให้ทานการ แบ่งปันก็ถือว่าเป็นการทำบุญนะพี่น้อง นี่ก็คือ ประเพณีที่พ่อแม่เคยพาเฮ็ดมานะพี่น้องมื้ออื่นก็เป็นบุญผ้าป่าเด้อพี่น้องผ้าป่าทางกาฬสินธุ์พี่น้อง พี่น้องทาง กาฬสินธุ์เพิ่นก็ ไปอยู่กรุงเทพนะพี่น้องเนาะก็เฮ็ดบุญเฮ็ดต้นผ้าป่ามาฝากส่วนผมก็ ปกติ ก็บ่ค่อยได้อยู่บ้านนะพี่น้องแต่ว่าบ้านที่ไปถวายน่ะก็คือบ้านเกิดนะพี่น้องเนาะบ้านเกิด แต่สมัยก่อนก็เป็นเด็กน้อยก็ได้บวชอยู่หั่นล่ะพี่น้องเป็นวัดบ้านเกิดเนาะ บ้านพ่อบ้านแม่บ้านไอ้แห่สายบือเนาะ บ้านฟังไสแห่บ้านแห่สายบือพี่น้องก็ได้บวชเณรได้บวชเรียนก็อยู่หั่นล่ะพี่น้อง เกิดได้ใหญ่มาก็ได้อาศัยวัดว่า มือไอ้วัดว่าที่เฮาสิไปถวายมื้ออื่นนี่แหละพี่น้องก็ได้เป็น ผู้เป็นคนเป็น อยู่ดีกินดีซุมื้อนี้ก็ย้อนวัดย้อนวาหม่องหันล่ะพี่น้องก็เลยต้อง ไปส่งเสริมไปอนุรักษ์เพิ่นไว้แน่นะพี่น้องเนาะเวลาเฮามีอยู่มีกินเฮามี กำลังพอสิเฮ็ดได้เฮาก็เฮ็ดไป พัฒนาหรือว่าไป ส่งเสริมทั้งวัดทั้งวาเพิ่นนะพี่น้องเนาะ ก็สิได้เป็นการตอบแทนที่วัดว่าให้ โอกาสให้วิชาความรู้ให้ ที่ เรียนรู้ นะพี่น้องได้บวชได้เรียนอยู่หั่นก็บ่ลืมบุญลืมคุณดอกพี่น้อง ก็เลยสิเฮ็ดผ้าป่าไปถวาย วัดเจ้าของเคยบวชเคยอยู่นะพี่น้อง แล้วหรอบ่ มากินข้าวเด้อมานี่ กินข้าวแล้วก็สิได้ไปกาฬสินธุ์เด้อันนี้ละโต๊ะกลมนี่ละ หรือสิเอานี่ก็ได้ประตูนี่ นี่ อ่ะขอย้ายสถานที่เด้อพี่น้องคนที่กินข้าว อ่ะ แล้วสิแม่ล่ะบ่
มันคือคูณแท้
แล้วสิเปียล่ะบ่อย่าบอกเราเนี่ยเดี๋ยวเอาเงินให้เราจักใส่มือให้เราจักหน่อยนะ
ได้หลายอะไรบ่ได้ใช้
ไปเก้านะ
ใช้หลาย ขนมมาก่อนยังนั่นไหน
ขนมล่ะ ขนมไม่ไง
ว่าปัวทับพี่
ตู้นี่บ่ตู้กับเขาวนี่บ่
เอาให้รู้เรื่องละเอาให้ไผแน่
เกิบกระลุดสารบลูก
เอาขนม
เอา
อันนี้ให้เจ้าเด้อ ยินบ่
เอา
เอาเถอะคือบ่ใส่เกิบคือบ่ใส่เกิบ คือบ่ใส่เกิบ
บ่
อันนี้ให้แม่ยายวัน
ของ
อ๋ออันนี้ให้แม่ยายวันเด้อถุงหนึงเด้อ
เออ
เออ
แบ่งกันกิน ข่อยวางสิ ข่อยฟังความไปเนี่ย บอกไม่ยายวันจะบอกมันนะของเจ้าของยายแพงขาย
เอา ไม่ไง
เอา
ซื้อขนมเด้อ
เออ
<laughs> สาธุสาธุ
อัน เราก็ไม่ บ่หยังเราก็สิบ่มี
เออนั่นน่ะธรรมดาล่ะบ่มีก็ซอยแบ่งกันกิน
แม่วันนี้เอาไปนี่แล้วก็ หลานเราก็สิกินแน่
เออ
อันบักห้านั่นก็สิมากิน
เออบ่แม่นหยัง
นี่ล่ะแล้วเลี้ยงลูกเขยแล้วเนาะ
เออ เออ
ของบ่มีแล้วดิ อีหยัง
ขายเบิด
คนขาย
อืม อันกินแนวมื้อนี้มันก็
แต่สาดน้ำมัน สาดน้ำมันมื้อนั้นบ่มีเงิน แบกมาให้บักปา กูเอาน้ำมึง200มันว่าเออเอาน้ำมัน300มันเลยให้ไป200อีหยังก็บ่มี
อืม
เป็นสิ่ง เป็นสิ่งเป็นเสีย สิ่ง
อืม
สิ่งซุ้มสิ่งนี้สิ่งไหม
อืม
เอามาฝากไว้ให้ กัน ผ้าตะลงผ้าตะลงผ้าแพ้ผ้าหยัง เอามาฝากไว้นี่ก็ยังไง
อืมถ้าอยู่มันจะมาฝากไว้อยู่
แงะแล้ว อ่ะเสร็จแล้วใจมึงเกียแล้วเรามานี่แงะออก สาดพื้นได้ดีเอาก็ลงมาขนออกมา
รับแขกแล้ว
มานอน
ทั้งลูกเขยมันดี
ป่าห่มคือกัน อะไร บ่มีอย่างแล้ว
ก็ดีละเอ้า
คนนี้ เอาไปขาย
เออ
ไปขาย
แต่จักรยานอยู่หั่นมันก็ลอยไปไกล จักรยานอยู่เฮือน ที่แรกขอไปขี่ เอาไปมาบ่มีเงิน เอาไปขาย
บ่มีเงินกินเด้
เฮ็ด นี่ป้าเหล็กหลา หม้อ ซุ้มหม้อแล้วซื้อเป็นชุด มื้อนั้นมันไปจกเพิ่นว่า แล้วไปจกกะลังเบิ่ง บัดนี้ แล้วว่าแล้วเดี๋ยวแล้วก็ขนมา เฮียนก็เฮียนหลังน้อย หลังน้อยนิด
เอาไว้แล้วแต่ล่างแต่ลีอยู่เลย
แล้วเอามาฝาก
ทางสลาแม่ใหญ่มากินข้าว มา มา มากินข้าว
มากินยอดมะพร้าว
มาพี่น้องกินข้าวกันบัดนี้ ได้กินข้าวผัด โอ้ กินข้าวผัดพี่น้องแล้วก็แกงบักพร้าวพี่น้อง แกงบักพร้าวที่เอามาแต่สวนมื้อที่ลงคลิปไปพี่น้องเบิ่งว่าหั่นล่ะพี่น้อง ลงคลิปไปเนาะ นี่ยอดบักพร้าวที่ไปตัดอยู่สวน เอามาแกงละเอียดพี่น้อง นี่พี่น้อง นี่ เดี๋ยวพาพี่น้องมาใกล้ๆ นี่ แกงยอดบักพร้าวเด้อพี่น้อง บ่แม่นแกงหน่อไม้เด้นี่ ผมไปตัดมาจากสวนมาละ ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งคลิปว่าหั่นละ เอาโอเคพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอเก็บภาพบรรยากาศ การเฮ็ดต้นผ้าป่าต้นเงินไปถวาย
ไปโลด เออ
ไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวขอกินข้าวจะข้าวพี่น้อง เดี๋ยวจะเดินทางกาฬสินธุ์แล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ขอเก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ
ญาติเขาบ่ฮู้ว่าสิมีดู
สิเป็นหยัง
จนกัน